สวัสดีครับนะวันนี้จะมารีวิว นะครับ Honda Wave 125i ปี 2025 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นโฉม เขาเรียกว่า 125 เลสนะครับ ตัวปัจจุบันเลยนะครับ ปี 2023 ถึง 2025 เนี่ย นะครับ จะออกมา 3 ปีแล้วแต่เครื่องเดียวกันครับ เครื่องบล็อกใหม่เลย นะครับ นะเครื่องบล็อกใหม่เลยแตกต่างกันแค่ลายนะครับ รุ่นนี้เนี่ยแตกต่าง จะมีตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเป็นล้อแม็กเนาะสตาร์ทมือ นะครับจะเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับที่มันโดดเด่นขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้เอาสีขาวมาครับนะผลิตน้อย นะคนซื้ออาจจะน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่สีขาวส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะครับ มันดู clean แล้วมันสะอาดแล้วมันดูไฮโซเขาว่างั้น นะครับสำหรับคนบ้านๆเนาะ ก็ไม่ว่ากันครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับว่าเปรียบเทียบนะครับ ความเปรียบเทียบกับ Honda Wave 110i โฉมเดียวกันด้วยนะครับโฉมเดียวกันโดยปีเดียวกันด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่ง นะครับวิ่งนะคันนี้เนี่ยออกจากศูนย์มาเลย นะครับ ออกจากศูนย์มาได้ไม่ถึง100นะครับ แล้วก็วิ่งไป 3 จังหวัดก็คือจากพิษณุโลกนะครับ ไปเพชรบูรณ์ น้ำหนาว แล้วก็ไปขอนแก่นนะครับ แล้วก็ มาจังหวัดเลยแล้วย้อนกลับมาที่พิษณุโลกนะครับ ได้ระยะทาง 700 นะครับ เพราะว่าวิ่งไปเกือบเกือบ100โล นะครับ เกือบเกือบ100โลก็ประมาณ 700 700 โลนะครับ700 โลที่วิ่งไปนะครับ โดยใช้น้ำมันเนี่ยเติมประมาณ 3 ครั้งนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่ากันครับ นะมาดูข้อมูลนะครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยผมหาข้อมูลมารู้สึกว่า ไม่ค่อยมีคนรีวิวนะครับ ไม่ค่อยมีคนรีวิวก็เลยวันนี้นะจะมาเปรียบเทียบครับนะระหว่าง 110i กับ 125i โฉมปีปัจจุบันคือ 2025 นะครับเอาเฉพาะเครื่องยนต์นะครับ หลายคนบอกว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะ <laughs> นะครับ ตัวไหนคุ้มกว่ากันนะครับนะคำว่าคุ้มราคาตัวนี้ราคา 59,000นะครับ รวมจดทะเบียนรวมอะไรด้วยก็ 60,000นะครับ ส่วนเวฟก็ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็ มันจะห่างกันประมาณหมื่น 12,000 13,000ประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่เนาะนะครับ ถ้าตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ก็มาดูข้อมูลนะครับของ 125 ตัวนี้ก่อนนะครับ ข้อมูลเอาเครื่องยนต์อย่างเดียวเนาะเอาเครื่องยนต์เขาบอกว่ามันเหมือนกันนะ มันเหมือนกันหลายจุดเขาบอกเป็นเฟรมเดียวกันเฟรมคู่เดียวกันอีกนะทั้งโช้คทั้งอะไร เหมือนไปก๊อปเอาของตัว110i มาเลยนะครับ เพราะ 110i เนี่ยเกิดมาก่อนนะครับพอไปดูข้อมูลเนี่ยนะครับนะตัวนี้เนี่ยนะครับแตกต่างจากตัว ปลาวาฬนะครับนะ125ปลาวาฬเพราะว่าไอตัวปลาวาฬเนี่ยมันมีกรองอากาศอยู่ด้านบนนะครับ ช่วงน้ำกำลังท่วมเขาเลย Honda เขาเลยทำกรองอากาศไว้ข้างบนแล้วมันรูปร่างคล้ายๆปลาวาฬนะครับ ก็ มาดูข้อมูลที่มันแตกต่างกันนะครับนะผมมาดูข้อมูลเลยนะครับ ข้อมูลนะครับ วันนี้อาจจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ความจุจริงๆของ 125 นะครับ 125i นะคือ 123.94 นะครับ ส่วน 110i เนี่ยก็จะเป็น 109.5 นะครับ ก็ตามสเปคเนาะ เอานี้มาเปรียบเทียบเฉยๆ ลองไปดูนะครับ ระยะชักเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นะทั้ง 110 ทั้ง 125 ทั้ง 2 ตัวเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงชักอะนะครับ ช่วงชักอะมันยาวขึ้น นะครับนะซึ่ง 110 เนี่ยใช้ลูกสูบ 47 มิล นะครับ ส่วน 125 เนี่ยใช้ลูกสูบ 50 มิล นะครับ ซึ่งระยะชักเนี่ยมันใช้ เขาเรียกว่า มันชักยาวขึ้นนะครับเรียกว่าชักยาวขึ้นนะครับ ก็คือ 63.1 นะครับ ใช้ก้านยาวเหมือนกันเลยนะครับ มันก็ทำให้ชักยาวนะครับได้ 63 ซึ่ง จากเดิมเนี่ยนะครับชักมัน 57.9 นะครับ มันชักเพิ่มขึ้นตั้ง 3-4 มิลนะครับ นะ 3-4 มิลเลยนะครับ แล้วก็ตัวเวฟเนี่ยมันชักยาว มานานละนะครับ มันมานานแล้วนะครับ แต่ตัว 125i นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็แจ้ง ในแชทด้วยนะครับนะ ถ้า 125 เนี่ยเขาเพิ่งมาเปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่อง นะครับ เปลี่ยนเครื่อง นะครับสำหรับที่ผมใช้จริงเลยวิ่งไปที่ภูทับเบิกนะครับ เขาค้อนะครับกับ 110i 2 คันเลยครับนะเติมน้ำมันเต็มถังพร้อมกันนะครับ ทุกๆเติมประมาณ 4 ครั้งครับ เติมประมาณ 4 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยนะครับรถผมเติม 100 บาทพอดีเป๊ะเต็มถังเลยนะครับ เต็มถังเลย นะครับ ของ 110 เนี่ย เติม 120 ครับ นะห่างกันระยะทางที่วิ่งได้ประมาณ 200 กิโลเป๊ะอีกต่างหากนะครับ วิ่งไปถึงเกือบน้ำหนาวนะครับ ทางแวะเข้าน้ำหนาว นะครับ 200 กิโลนะครับรถผมเติมไป 100 จากเต็มถังจากพิษณุโลกชาติการ นะครับนี่ นะเติมน้ำมันห่างกันประมาณ 20 บาท ตอนนั้นแถวน้ำหนาวน้ำมันเหมือนจะ 38 บาทด้วยนะพี่โลก 33 34 เอง นะครับในน้ำมันปัจจุบันเนาะก็แล้วแต่พื้นที่ อันนี้เราประมาณคร่าวๆ ซึ่ง 110i เนี่ยมันกินมากกว่าประมาณ 20 บาทนะยังไม่หมดถังนะครับ เต็มเหลือประมาณ 1 ขีด นะครับเหลือประมาณ 1 ขีดนะครับ ซึ่งความจุก็แตกต่างกันนะครับนะ 5.4 กับ 5.0 เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่เรานับจำนวนเงินที่เติมครับนะเติมเต็มถังเหมือนกันเลยนะครับถังที่2นะครับผมเติมเนี่ย125เนี่ยเติมไป 100 บาท เต็มพอดีอีกแล้ว นะครับเพราะดูขีดเอาเนาะ นะครับส่วน 110i นะครับ นะ เติมไป 110 บาท นะห่างกัน 10 บาทอีกแล้ว นะรอบที่ 3 ครับเหมือนกันเลย ผมเติมไป 80เขาเติม 90 ครับ นะรอบสุดท้ายนะครับ ผมเติมมาเติมเต็มถังที่บ้านนะครับ ผมเติมไป 60เขาผมเติมไป 60เขาเติมไป 7 เกือบ 70 บาท นะครับ ก็อัดแน่นจนเกือบล้นอ่ะจน10 บาท นะครับ ก็ ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าถ้าวิ่งระยะไกลเนี่ยนะครับ 125i เนี่ยประหยัดกว่า นะครับ ประหยัดกว่าทุก ประหยัดกว่าเลยนะครับ แต่ข้อมูลเนี่ยนะครับนะหนึ่งถังนะครับบอกว่า 1 ลิตรเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 70 70เท่าไหร่ 73.9 หรือ 74.9 นี่แหละนะครับลิตรนะครับต่อลิตรนะแต่วิ่งจริงเนี่ยนะครับอัดด้วยความเร็ว 80-90 นะครับตลอดเส้นทางเลยนะ 80-90 เลยนะครับ นะ 80-90 เลย นะครับตลอดเส้นทางเลยนะครับ ลองคิดดูครับนะไปกลับก็ 700 กว่ากิโลนะครับ700 กว่ากิโลนะครับวิ่งยาวๆเลยนะครับ ถามว่าตัว 110 กับ 125 เนี่ย ตัวไหนขี่ดีกว่ากันนะครับ ผมไปดูอัตราทดละนะครับอัตราทดของ 125 กับ 110 เนี่ยไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับของเกียร์ใน4เกียร์เหมือนกันเนาะ นะครับมีเกียร์เป็นเกียร์วนเหมือนกันนะครับอัตราทดเนี่ยนะครับของ 110 เนี่ยเขาทำมาส่วนตัวผมมองนะ เขาเอามาไว้สำหรับวิ่งระยะใกล้ๆ ขึ้นเขาดีครับ นะเพราะว่าอัตราทดเนี่ย มันสั้นกว่านะครับสั้นกว่า นะครับเกียร์1เกียร์2เนี่ยนะครับนะลองอัดดูแล้วเนี่ยจริงๆถามว่าไงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะแทบจะไม่ต่างแต่ 110i เนี่ยนะครับขึ้นเขาได้ดีกว่าครับ นะเขาแช่เกียร์3แล้วผม125มาตบเกียร์2ครับตบเกียร์2ก่อนด้วยนะครับนะขึ้นเขาเนี่ยตบเกียร์2ก่อนเลย นะของผมตบ125ตบ1แล้วของเขายัง2อยู่เลย นะครับซึ่งกำลังเนี่ยบอกได้เลยว่าน้ำหนักคนก็เท่ากันเลยนะครับเท่ากันเลย75นะครับ75ของที่ แพ็คก็อาจจะมีส่วนนะครับซึ่งน้ำหนักรถเนี่ยห่างกันประมาณ7กิโลอยู่แล้วนะระหว่าง125กับ 110i เนาะตัวนึง60ตัวนึง96อีกตัวนึง100ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะ103กิโลเนาะนะครับ130 103กิโลกับ96นะครับ นะครับซึ่งตัวเก่าเนี่ยผมว่าตัวเก่าพวกเว็บ125เนี่ยมันขี่ดีนะ เพราะว่าอัตราช่วงชักอะไรของเดิมๆเนี่ยนะครับนะมันใช้คาบูมันใช้ ก้านเท่าไหร่57เนาะนะครับส่วนลูกก็ใช้ลูก52 52.4นะครับลูก 52.4นะครับทำให้ลูกสูบมันใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับจาก50เนี่ย จาก50 52.4มันลดลงนะครับนะลดลงแต่ CC มันมากขึ้น นะครับสาเหตุที่ เขาทำให้ก้านมันยาวขึ้นช่วงชักยาวขึ้นเนี่ยลูกมันก็เลยเล็กครับ CC มันเท่าเดิม นะครับ พอลูกมันเล็กลงเนี่ยมันก็ต้องระยะชักเนี่ยมันมากขึ้นนะครับนะปริมาณ กระบอกสูบก็จะ เท่าเดิมนะครับทั้งที่เป็นลูกเล็กนะจริงๆมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าลูกมันเล็กนะครับแต่มันมีระบบนะครับ ท่ออะไรไม่รู้นะอยู่ข้างในนะครับนะฉีดน้ำมันเครื่องลงนะครับเพราะป้องกันความร้อนเขาว่างั้นนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันอั้นไปนิดนึงนะถ้าวิ่งดูแล้วเนี่ยนะครับอั้นหมายความว่าเกียร์3เกียร์4มันยาวมากเลยบอกได้เลยครับนะเกียร์3 เกียร์2นี่ก็70แล้วนะเกียร์3นี่ก็ปาไป80 90แล้ว นะครับขึ้นมาแค่10 20เองนะครับ <laughs> นะพอเกียร์4ปุ๊บเนี่ย โอ้โหนะประมาณ100ครับ100 105นะถ้าหมอบใน110นะครับสุดๆเลยเนี่ย100 100 106 107นะถ้าหมอบจริงๆก็110อยู่ นะครับซึ่งมันเบาอ่ะมันต้องไปทดสเตอร์หลังนะครับมันทำมาเพื่อให้เครื่องเบานะส่วนตัวนะวิ่งยาวๆแบบ touring อะไรเงี้ย นะครับนะสำหรับคนเอาใจคนที่วิ่งทางไกลแล้วมันประหยัดจริงๆนะครับนะ70กว่ากิโลต่อลิตรเนี่ยนะครับแต่วิ่งจริงๆก็ได้ประมาณสัก50กว่า นะครับ นะครับถ้าจะให้ดีนะผมว่าเนี่ยท่อเนี่ยสำคัญเลยนะท่อนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะเป็น23นะคอท่อน่าจะเป็น23นะครับ นะถ้าเป็นคอท่อเป็นสัก25เนี่ยผมว่าแรงม้าน่าจะเพิ่มได้สักอีกหนึ่งตัวนะครับ นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตัวพวกคาบูตัวเก่าๆเนี่ยบิดเป็นมานะ แต่ตัวนี้เนี่ยนะผมใช้อยู่เนี่ย บิดแล้วยังไม่มานะ <laughs> มันทำไมไม่มาไม่รู้แต่มันรู้สึกมันอืดๆนะครับมันอืดๆนะครับเครื่องก็ปกตินะครับวิ่งยาวๆไม่พักเลยนะพักแค่เติมน้ำมัน นะครับนี่ นะสีสวยนะ แล้วก็แตกต่างกันตรงตัวเว็บนี่นะครับนะรุ่นเก่าๆบางคนก็ชอบรุ่นเก่าบางคนรุ่นใหม่เนาะอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับลุยฝนมานะครับนี่ น้ำหนักก็มีส่วนนะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยความคุ้มค่าถ้าใช้แถวบ้านนะ ใช้แถวบ้านไม่ได้ วิ่งอะไรมากมายเนี่ยค่าน้ำมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมว่า 110i เนี่ยตอบโจทย์ดีกว่าอัตราเร่งดีกว่าแต่ผมไม่ได้ขับนะ เพราะว่า คุยกันก่อนที่จะออกทริปแล้วว่าลองมาเปรียบเทียบกันแล้วก็วิ่งกันว่าวิ่งจี้กันเลยนะครับแต่ถ้าปลายจริงๆถ้าอัดจริงๆเนี่ยมันน่าก็จะสู้120น่าจะสู้125ไม่ได้แต่ถ้าทางตรงเนี่ยน่าจะสู้125ไม่ได้ มันจะไหลกว่าครับ นะกินกันเล็กๆน้อยๆผมดูแล้วนะเพราะของเขาก็ได้ประมาณ110เช่นเดียวกัน นะครับแต่ของเขาไม่ได้หมอบนะของเขาก็ไม่ถึง110หรอกนะครับแต่ถ้าหมอบก็ประมาณ110นะครับมันน่าจะมีกล่องตัดอยู่นะฮะ อันนี้วันนี้มารีวิวสอบถามกันได้นะครับ ล้อก็ดีอย่างนึงคือล้อรุ่นล้อแม็กเนี่ยมันดีอย่างนึงคือมัน ไม่ต้องใส่ยางในได้นะครับหา ยางที่ไม่ใส่ยางในได้นะครับข้อดีของไม่ใส่ยางในเนี่ยคือถ้าเราไปวิ่งระยะทางไกลๆเนี่ยเป็นพันๆโลนะบอกได้เลยว่า ยางไม่มียางในเนี่ยดีกว่านะครับถ้ามียางในเนี่ยมันกัดแล้วรั่วได้นะครับต้องเตรียมสูบกับที่ปะไปเลยหรือหาร้านยากๆนะครับ เนาะดังนั้นข้อดีของพวกนี้นะครับก็ไม่มียางในเนี่ยดีนะครับจะเป็นยางคล้ายๆบิ๊กไบค์นะครับถ้ารั่วคือ รั่วหมายความว่าโดนเจาะอย่างเดียวครับนะตัวนี้จะเป็นตัว ล้อแม็กไม่มีสายไม้เนาะ นะครับมันจะจับสายไม้ที่มันจะแบบความเร็วที่ ที่สเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้านี่เปลี่ยนไม่ได้นะถ้าเปลี่ยนในไมเพี้ยน นะครับเปลี่ยนเฉพาะด้านหลังเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะผมว่าดี นะครับกับเปลี่ยนคอท่อนะครับผมไปดูแล้วถ้าเปลี่ยนคอท่อสัก25 มิลเนี่ยนะครับทำไมโรงงานเขาทำมาผมไปดูแล้วตัว110กับ125นะคอท่อเท่ากันเลยนะ แล้วก็จริงๆมันไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีจุดยึดนะจุดยึด น็อต1ตัวส่วน110เนี่ยจะ2ตัว นะครับนะแล้วคอท่อก็โค้งเหมือนกันเลยนะครับมีท่อพักตรงกลางใหญ่ๆบวมๆด้วยนะครับเหมือน งูมันกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ อาจจะเป็นเพราะจำกัดในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรมลพิษทางเสียงแล้วก็ทางไอเสียด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเสียงเนาะทำให้เงียบเงียบที่สุด นะครับแต่ถ้ามาบิดแล้วมันเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยนคอท่อครับหรือ หาท่อใบใหม่ห่อหมกเขาเรียกว่าไม่ห่อหมกเนาะห่อหมกอีหวกแล้ว นะครับหมกเขาเรียกว่าหมกเนาะวัยรุ่นบอกหมก นะครับ ถ้าหมกก็ นะเสียงก็เงียบนะครับกำลังม้ารู้สึกว่าเพิ่มมาตัวนึงเลยนะครับผมไปดู test ของ YouTube มานะครับนี่ชักยาวครับนะเครื่องก็ <laughs> บล็อกใหม่นะครับบล็อกใหม่เลยคล้ายๆเว็บนะครับแต่ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนภายในก็มีคัดก็ไม่เหมือนนะครับจำนวนคัด แผ่นคัดเนี่ยก็ไม่เหมือนนะครับตรงข้อก็ไม่เหมือนนะครับตรงข้อผมไปดูข้อมูลมานะครับเนาะส่วนอื่นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับล้อแม็กก็ใช้ด้วยกันไม่ได้นะตัวเว็บเนี่ยเขามีเป็นเรือนไม้เนาะถ้าแปลงมันก็ได้อยู่แล้วนะแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เข้ากันสนิท นะครับ ส่วนด้านหลังอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมด นะตัว เว็บ125มันจะทำให้ดูเป็นพรีเมียมแล้วก็แพงกว่าแค่นั้นเองดูแพงกว่าพูดง่ายๆครับ ทำให้ดูแพงกว่าถามว่าคุ้มไหมกับเงินหมื่นกว่า ถ้าแบบบ้านๆนะผมพูดตรงๆไม่ได้เอาไปแต่งด้วยความสวยงามเนี่ยนะครับ110คุ้มกว่านะ110คุ้มกว่า ยอดขายก็กระจายกว่าส่วน125ก็ มันก็ดูดีมีระดับนึงนะถามว่าดีกว่าไหมมันของแพงกว่าถ้าเลือกเอาผมก็125นะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับก็พูดคุยกันที่ช่องแชทนะครับนะก็ฝากเป็นกดให้กำลังใจนะครับอะไรที่เห็นต่างก็เคารพสิทธิความเห็นส่วนบุคคลไปนะครับเนาะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครอยากจะสอบถามอะไรนะครับ นะจุดต่างก็เล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องละเพิ่มมาจากตัวเดิมนะครับ นะต่อจากตัวประวานนะครับแล้วก็มีจุดตรงไฟเลี้ยวนี่ จะมีจะงอยนิดนึงนะฮะ นะครับความเร็วมันอั้นมากเลยนะครับนะอั้นมากเลยท่อนี่ต้องเปลี่ยนแล้วนะแต่ส่วนตัวก็อยากให้ประหยัดกับเงียบนะครับ เนาะก็ขอบคุณครับ15 นาทีแล้วนะครับ สวัสดีครับ